ต้องเรียนพี่น้องประชาชนครับว่า วันนี้ผมอยากให้ดูภาพนะครับที่ เราได้มีการยื่นหลักฐานนะครับให้กับท่านประธานคณะกรรมาธิการปราบปรามการฟอกเงิน นี่เป็นภาพที่เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมได้มีการยื่นเรื่องของกระบวนการฟอกเงินข้ามชาติที่มีปส.นะครับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็น backup อยู่เบื้องหลังของกระบวนการฟอกเงินข้ามชาติสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่มีว่าอดีตที่มีว่าที่นะครับผบ.ตร.ในอนาคตข้างหน้าอีกหลายปีนะที่มีพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเป็นผู้ดูแลกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง แล้วก็มีการตรวจสอบพบว่ามีกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปส.สังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไป backup ให้กับกระบวนการฟอกเงินข้ามชาติมีการรับสินบนนะครับผ่านรองจั๊วนะครับนะนรต.รุ่น 60 นะครับเป็น แม่บ้านของปส.ในการรับเงินเคลียร์นะครับ เงินนอกระบบทุกชนิด พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ วันนี้ อยากจะบอกอะไรให้พี่น้องประชาชนฟังนะครับ เดี๋ยวนี้กระบวนการ call center นะครับ ไม่กล้าใช้บัญชีม้า เพราะบัญชีม้า ถูกจับกุมจำนวนมาก แล้วก็เป็นการจ้างบัญชีม้าเข้ามาเปิดบัญชีให้กับ กระบวนการ call center ต่างๆทั่วประเทศนะครับ เสียงเบาใช่ไหมครับ เดี๋ยวปรับให้นะครับ ก็ต้องเรียนนะครับว่า กระบวนการ call center หรือ romance scam หรือพวกกระบวนการฟอกเงินข้ามชาติ ได้เปลี่ยนรูปแบบใหม่ เนื่องจากบัญชีม้าในยุคปัจจุบัน การโอนเงินผ่านบัญชีม้านะครับที่ใช้ ระบบการโอนเงินทางมือถือจะต้องมีการแสดงใบหน้านะครับเพื่อสแกนใบหน้าซึ่ง ในนามของบุคคลธรรมดาจะต้องมีการสแกนใบหน้าตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปต่อครั้งนะครับดังนั้นเมื่อมีการโอนเงิน 30,000 บาทต่อครั้งหรือไปหยอดตู้จะต้องมีการสแกนใบหน้าทำให้บัญชีม้านะครับซึ่งพวกกระบวนการหลอกลวงพี่น้องประชาชนคนในประเทศก็คือพวก call center พวก romance scam หรือพวกที่หลอกลวงนะครับขายสินค้าออนไลน์ต่างๆเหล่านี้ นะครับ ไม่สามารถทำได้อีกต่อไปเพราะถูกจับกุมจากเจ้าที่อย่างหนักนะครับจึงเปลี่ยนรูปแบบใหม่ กระทรวงพาณิชย์โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่าน นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง <coughs> นะครับ เมื่อฟังผมแล้วนะครับ ท่านลองไปหารือกับผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับว่าจะบังคับ ธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง นะครับ จะทำอย่างไรนะครับ ในการที่ณปัจจุบันนี้ กระบวนการมิจฉาชีพฟอกเงินต่างๆเหล่านี้ ได้ใช้นิติบุคคลก็คือจ้างม้า จ้างคนที่เป็นคนยากคนจน จ้างมิจฉาชีพ มาทำการเปิดบริษัทเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท โดยจ้างพวกนี้มาเปิดบัญชีบริษัท ในนามนิติบุคคล ซึ่ง มีทั้งทำจริงทำไม่จริง นะครับทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็น call center romance scam หรือ การหลอกลวงออนไลน์ต่างๆนะครับ <coughs> หรือการ หลอกลวงทุกชนิด นะครับ หรือพวกเว็บพนันออนไลน์ หรือพวกโพยก๊วนต่างๆ ที่นางแป้งนะครับ เจ้าของวีโปคาโก้คุยโม้นักหนาว่าไม่มีใครสามารถทำอะไรเขาได้ เพราะเนื่องจากว่าเขาใช้บัญชีม้า หรือนายชาลีนายอเล็กนะครับ เจ้าของบริษัทวีแคนบายชาวมาเลเซีย หรือนายชาลีลิมนะครับ คนจีน หรือนายดีมทีแคสคาโก้หรือพวก CVT คาโก้เจไซเอกชัยซอย 76 นะครับนะหรือนิวคาโก้พุทธมณฑลเจลียูนิตคาโก้นะครับที่มีหุ้นส่วนเป็นตำรวจปอสนะครับ หรือนิชาพัฒน์นะครับที่เราสามารถตรวจสอบบัญชีได้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนิติบุคคลเราก็ทราบแล้วว่ามีบริษัทใดบ้างนะครับ ที่เป็นนอมินีให้กับ นิชาพัฒน์นะครับ รวมทั้งบัญชี เงินต่างๆ ในขณะนี้มีการตรวจสอบจากสำนักงานปปงเบื้องต้นนะครับ ได้ข้อมูลมีการเบื้องต้นเนี่ยคือมีเงินเข้าบัญชี 220 ล้านบาทนะครับสำหรับนิชาพัฒน์นะครับนะ อันนี้ <coughs> ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า กระบวนการเหล่านี้ ได้ใช้บัญชีม้านะครับ ก็คือให้ไปเปิดบริษัทนะครับจำกัด แล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทเนี่ยสามารถโอนเงินได้ไม่อั้น ตามทุนจดทะเบียนของบริษัท แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องสแกนใบหน้า ทำให้พวกที่หลอกลวงพี่น้องประชาชนในนามนิติบุคคล แล้วก็ไม่ต้องสแกนใบหน้าเนี่ยสามารถหลอกลวงปุ๊บ สามารถผ่องถ่ายเงิน ไปยัง Payment Gateway พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า Payment Gateway อะไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง กระบวนการพวกนี้ นะครับ พวกมิจฉาชีพต่างๆ เหล่านี้ หรือแม้กระทั่งโพยก๊วนของนายชาลี นายอเล็ก นางแป้ง วีโป นายดีม นายชาลีลิม พวกเนี้ยนะครับ ที่ผมเอ่ยชื่อมันทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราสามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้แล้วนะครับนะ ว่าใช้บริษัทเป็นนอมินีในการใช้นิติบุคคล เปิดบัญชีบริษัทให้ โดยไม่ใช่ชื่อนายชาลีไม่ได้ใช้ชื่อนายอเล็ก หรือนายชาลีลิม หรือนางแป้งวีโปนะครับหรือนายดีมทีแคชคาโก้นะครับหรือ CVT คาโก้ นะพวกนี้ <coughs> จะมีนิติบุคคลที่เป็นม้า ในการทำโพยก๊วนต่างๆ พี่น้องประชาชนครับ พวกนี้ตำรวจสอนทั้งนั้นตำรวจปสเป็นคนสอนทั้งนั้นโดยเฉพาะรองจั๊วนรต60เป็นคนสอนพวกนี้เพราะว่า ทำมาหากินด้วยกันอยู่กับแก๊งชาลีแก๊งอเล็กแก๊งนายดีมแก๊งนางแป้ง นะหรือเจ๊สายพวกนี้ ยูนิตคาโก้หรือนิวคาโก้พวกนี้อยู่กับ รองจั๊วปสทั้งสิ้นกินด้วยกันหาเงินด้วยกันฟอกเงินด้วยกันโดยใช้ Payment Gateway พี่น้องประชาชนครับนิติบุคคลพวกนี้นะทำการหลอกลวงพี่น้องประชาชนทำให้กองบัญชาการตำรวจ ไซเบอร์นะครับ ในขณะนี้มีผู้เสียหายที่ถูกนิติบุคคลเนี่ย หลอกลวงเป็นจำนวนมากนะครับพี่น้องประชาชนครับ หลอกลวงเป็นจำนวนมาก ไม่ต่ำกว่าพันล้านบาท ปัญหาคือเมื่อหลอกลวงพี่น้องประชาชนในนามนิติบุคคล ขั้นตอนการขอเอกสารจากธนาคารทำได้ยากเพราะต้องขั้นตอนคือว่าต้องไปขอนะครับ ใบรับรองกรรมการผู้จัดการบริษัท นะครับจากกระทรวงพาณิชย์ก่อน เสร็จแล้วถึงจะมาแจ้ง <coughs> ธนาคารว่าใครเป็นกรรมการผู้จัดการ แล้วเมื่อเปิดบริษัทปั๊บเนี่ยมีการเปิดบัญชีในนามของกรรมการผู้จัดการบริษัทที่เป็นม้าไม่ว่าจะเป็นคนต่างด้าว นะครับหรือเป็นคนไทยที่มีการตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวงให้มาเปิด นะครับนิติบุคคล พวกนี้เนี่ยจะต้องมีการเปิดบัญชีเมื่อเปิดบัญชีปั๊บก็จะต้องทำ ATM ทำการโอนเงินออนไลน์ กระบวนการเหล่านี้ที่อยู่เบื้องหลังพวกนายทุนต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นนางแป้งหรือพวกเนี้ยนะครับหรือนายดีมหรือนายชาลีนายเล็กพวกเนี้ยก็จะทำการใช้ <coughs> ม้าที่เป็นนิติบุคคลเนี่ยนะครับนะทำการโอนเงินผ่านโพยกวน ไปยังต่างประเทศ พี่น้องรู้ไหมครับว่า กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ปวดหัวเรื่องนี้มาก นะปวดหัวเรื่องนี้มากนะครับ เป็นเรื่องที่ เราเห็นใจเจ้าหน้าที่เลยว่ามีครู บางคนนะครับถูกหลอกล้านกว่า เมื่อไปตรวจพบกับปรากฏว่ากรรมการผู้จัดการบริษัททำในนามนิติบุคคลหลอกลวงประชาชน กว่าจะไปขอหนังสือจากกระทรวงพาณิชย์ กว่าจะส่งไปที่ธนาคาร ปรากฏว่าโพยกวนพวกนี้โอนเงินผ่าน Payment Gateway นะครับภายใน5นาที10นาที หายเรียบ เงินไม่เหลือสักบาท นี่คือความยุ่งยากในการตามเงินที่พี่น้องประชาชนถูกหลอกแล้วจะไม่ได้เงินคืนเพราะระบบ Payment Gateway ระบบ Payment Gateway ก็คือมันลักษณะเหมือน e-wallet นะครับก็คือว่า เหมือนเราจะมีแอปแอปหนึ่งที่ผมสมมติผมเป็นเจ้าของแอป Payment Gateway อันหนึ่ง นะครับ แล้วผมก็จะได้ค่า คอมมิชชั่นในการที่มีการโอนเงินผ่านแอปนี้มานะครับซึ่งเวลาโอนมานะครับก็จะต้องมีรหัสในการ โอนเข้ามายังเจ้าของ แอป Payment Gateway นะ ผมอยากเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าระบบ Payment Gateway เป็นยังไงนะ ขออนุญาตนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็นเอกสารที่ เป็นเอกสารค่อนข้างที่จะ พี่น้องประชาชนไปกด Google ดูนะครับนะระบบ Payment Gateway ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ที่มิจฉาชีพนำมาใช้กันนะครับ ระบบ Payment Gateway นะครับนะ ผมอ่านให้ฟังแล้วกันเพราะขออนุญาตอ่านเพราะว่ามันเป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับที่ เราได้ ผู้ใหญ่ทำข้อมูลมาให้นะครับจาก ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนะอันนี้ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า ระบบ Payment Gateway ก็คือว่าเป็นระบบนะครับรับชำระเงินเป็นแพลตฟอร์ม ที่สามารถรับชำระเงินออนไลน์ผ่านช่องทางต่างๆได้เช่นบัตรเครดิตนะครับ เดบิต e-wallet และการชำระเงินผ่านมือถือเป็นต้นนะครับ การใช้ Payment Gateway ทำให้ธุรกิจผิดกฎหมายต่างๆและร้านค้าถูกกฎหมายไม่ต้องเผชิญความยุ่งยากในการเชื่อมต่อกับผู้ให้บริการการชำระเงิน Payment นะครับ Provider นะครับเองโดยตรงนะครับ และแพลตฟอร์มตัวนี้ยังมีการจัดการระบบ งานหลังบ้านที่ซับซ้อนเช่น บริการแก่ผู้รับบัตรนะครับสำหรับธนาคารและการเชื่อมต่อกับเครือข่ายบัตรเป็นต้น นอกจากนั้นนะครับการเชื่อมต่อกับ Payment Gateway ยังช่วยยกระดับความปลอดภัยในการตามเส้นเงินของเจ้าที่รัฐ เพราะสามารถชำระเงินผ่านขั้นตอนการเข้ารหัสข้อมูลนะครับการแปลงข้อมูลเป็นโทเค็น และระบบมีเทคโนโลยีที่ปกป้องข้อมูลบัตรของลูกค้านะครับ และลดความเสี่ยงการปฏิเสธการชำระเงินรวมถึงแนวโน้มการทุจริตอื่นๆที่อาจเกิดขึ้นได้ Payment Gateway ถือเป็นองค์ประกอบชิ้นสำคัญในการสร้างความสำเร็จให้กับธุรกิจอีคอมเมิร์ซเพราะนี่คือระบบที่เป็นคนกลางในการรับโอนเงินระหว่างลูกค้ากับร้านค้า นะครับในมุมกลับกันก็ไม่สามารถตรวจสอบได้เลยว่าผู้มาใช้บริการได้เงินมาจากไหนเปิดช่องทางให้ใช้บัญชีม้าเปิดโอกาสให้อาชญากรทุกสาขานำเงินสกปรกมาฟอกผ่านแพลตฟอร์มได้โดยง่ายเพราะหน้าที่หลักของ Payment Gateway คือดำเนินการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลบัตรลูกค้าเพื่อลดความเสี่ยงในการรั่วไหลของข้อมูลบัตรลูกค้า นะครับตรงจุดนี้เจ้าของแพลตฟอร์มไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่มีอำนาจไปตรวจสอบประวัติลูกค้านั้นแปลว่า Payment Gateway ไม่สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลบัตรลูกค้าได้จริงตามที่มีการกล่าวอ้างนะครับจึงเปิดโอกาสให้อาชญากรทุกสาขานำเงินสกปรกมาฟอกได้สบายมากแม้จะต้องชำระเงินผ่านเว็บไซต์ของร้านค้าก็ตามซึ่งอัตราการโอน โดนหักประมาณ 3% ของยอดเงินที่มีการ โอนไปยังแพลตฟอร์มของ Payment Gateway นะครับหลักการทำงานของแพลตฟอร์มของ Payment Gateway จะเริ่มจากการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลบัตรและความสามารถในการชำระเงินของลูกค้านะครับจากนั้นเมื่อผ่านการรับรองแล้วทางผู้ขายจะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อยืนยันรายการชำระเงินและในที่สุดนะครับ นะ